น้องสวัสดีครับน้องนะครับ วันนี้เราจะมานะครับศึกษาวิชานะครับเฉลยข้อสอบ PAT 1นะฮะเมื่อปีมีนาคมปี56นะฮะวิชาคณิตศาสตร์นะครับก็เฉลยโดยพี่บุ๋ม HighSpeed MathsCenter เรื่องนี้ก็เป็นข้อสอบข้อหนึ่งนะฮะในเรื่องของ EXPONENTIAL แล้วก็ logarithm นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะครับ เป็นโจทย์ที่สวยงามทีเดียวนะครับ นี่นะครับคือข้อสอบเขานะครับเขาบอกว่าจงหาค่าของ x บวก y นะครับ โดยที่มีเงื่อนไขนะครับว่า5นะครับตรงนี้เป็นเรื่องของเลขยกกำลังนะครับ5ยกกำลัง x ลบ2กำลัง a นะครับแล้วก็2นะครับคูณกับ2นะครับยกกำลัง y แล้วก็ยกกำลัง a อีกทีหนึ่ง3ชั้นเลยนะครับเท่ากับ16ยกกำลัง64โดยให้ a เท่ากับ log y ส่วนใน log x นะฮะโอ้ยข้อสอบไม่ใช่ธรรมดาเยอะนะเยอะเยอะทีเดียวนะฮะธรรมดานะฮะจงหาหรือว่าไฟล์นะครับจงหา x บวก y ครับผมเอาละมาดูเฉลยวิธีทำนะครับอย่างละเอียดเลย คือเราต้องทำตรงนี้นะครับให้ ย้าย2ตรงนี้นะครับไปฝั่งนี้ก่อน นะครับตามหลักของเลขยกกำลังย้ายไปคูณกันอยู่ย้ายไปหารใช่ไหมฮะย้ายไปหารแต่เราตรงนี้เราจัดรูปนิดนึงก่อนครับ ตรงนี้คืออะไร นะครับตรงนี้คือ2กำลัง4ถูกไหมฮะ2 16คือ2กำลัง4นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยถูกคูณกับ64อยู่ นะครับจะเห็นนะครับซึ่ง64คูณกับ6เนี่ย64คูณกับ4ตรงนี้นะครับเลขยกกำลังตัวนี้เอามาคูณกันคงจำได้นะครับตรงนี้เอามาคูณกันก็คือกลายเป็น2ยกกำลัง256นะครับ ตรงนี้คือก้อนนี้นะครับก้อนนี้จะมีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง256ย้ายตัวนี้ไปหารนะครับก็คือเอากำลังตัวนี้นะครับมาลบกันตามหลักของเลขยกกำลัง นะครับก็คือตามหลักยกกำลังคงจำได้นะครับว่า2กำลัง a นะครับ2กำลัง x กันนะ2กำลัง x ส่วนที่2กำลัง y จะเท่ากับ2กำลัง x ลบ y นะครับอันนี้เป็นการแทรกกฎให้ นะครับเอากำลังมาลบกันนะครับตรงนี้ก็คือเราเอา2กำลัง56ตั้งนะฮะลบกับ y กำลัง a จึงกลายเป็นก้อนนี้นะครับย้ายเป็นก้อนนี้คงไม่งงนะครับมาจากการที่เรา ย้ายฝั่งนี้มาหารนะครับหารก็คือเอากำลังมาลบกันนะครับดูต่อครับ คราวนี้เนี่ยเลขยกกำลังนะครับเนื่องจากฐานไม่เท่ากันนะครับฐานไม่เท่า เมื่อไหร่นี่นะครับสองฝั่งจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อกำลังต้องเป็น0นะครับก็คือจับเลย จับกำลังทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เท่ากับ0อันนี้คือจับกำลังทั้งสองฝั่งอันนี้เป็นหลักเลยนะครับถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนฐาน นะครับอย่าง5กับ2เนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นฐานเดียวกันได้ให้เราจับกำลังตัวนี้นะครับเป็น 0 ทันทีนะครับก็คือจับฝั่งซ้ายก็คือ x ลบ2กำลัง a เท่ากับ0ตรงนี้นะครับ มาจากฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับจับตัวนี้เป็น0เลยครับผม เช่นเดียวกันจับกำลังตัวนี้นะครับกำลังตัวนี้ก็ต้องเป็น0นะครับเพราะถ้าอะไรก็ตามยกกำลัง0อะไรก็ตามยกกำลัง0จะต้องเป็น1ทั้งคู่สมการจะเป็นจริงเห็นไหมครับเราจึงจับก้อนนี้เป็น0อีกก้อนหนึ่ง นะฮะตัวนี้ตัวตรงนี้นะฮะ ตัวก้อนนี้ ข้างล่าง โอเคเราย้ายข้างก้อนนี้นะครับก็ย้ายไปเป็น x เท่ากับ2กำลัง a อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับโอเคย้ายไปเป็นก้อนนี้2กำลัง a แล้วก็ย้ายก้อนนี้ไปเป็น y กำลัง a เท่ากับ256 256นี่คือ2กำลัง8ถูกไหมฮะโอเค ตรงนี้มายังไงจากตรงนี้นะครับเรายกกำลัง1ส่วน a ทั้งสองฝั่งนะฮะยกกำลัง1ส่วน a ทั้งสองฝั่งเพื่อให้ a มันตัดตรงนี้หายไปให้เหลือ y ตัวเดียวนะฮะตรงนี้ก็ยกกำลัง1ส่วน a ก็คือ นะครับยกกำลัง1ส่วน a ก็เอา a ไปหานั่นเองจึงกลายเป็นก้อนนี้นะครับตรงนี้มาจากการอะไรครับ ยกกำลัง1ส่วน a ทั้งสองฝั่ง นะครับอันนี้คือการเอายกกำลังนะฮะ1ส่วน a ทั้ง2ฝั่งครับผม จึงได้ก้อนนี้ออกมานะครับนี่คืออยู่รูปของ x ตัวเดียวละ x มาละแล้วก็ y มาละอยู่รูปของ x กับ y คนละตัวนะฮะเอาเก็บไว้ก่อน แต่โจทย์ให้มาว่า y เท่ากับ a เท่ากับ log y ส่วนด้วย log x เราก็เอาค่าของ y มาแทนค่า y คืออะไร y ตรงนั้นนะครับ y คือ นะครับ y คืออะไรนะ y นะครับ โอเคไหมครับ a y y ก็คือ2 x คือ2นะฮะกำลัง8ส่วน a รู้สึกมีเขาจะพิมพ์ผิด ไม่เป็นไร x นะครับ x ก็คือ2กำลัง a มาแทนค่าตรงนี้เอาใหม่นะครับเขาเขียนผิด ตรงนี้คือ2กำลัง8ส่วน a นะครับอันนี้คือ2กำลัง a นี่เขียนผิด2กำลัง a ตบลงมาเอา8 8ส่วน a ตบมานะครับก็กลายเป็นตรงนี้เป็น8ส่วน a ล็อกตบได้นะครับอันนี้เอาใหม่ไม่อยากเขาเขียนผิด อันนี้ก็คือ8ส่วน a เห็นไหมครับ ล็อกก็ตบมานะครับเราก็เอากำลังตัวนี้ตบลงมาข้างหน้ากฎของล็อกตบมาได้ก็คือ8ส่วน a ข้างหลังก็กลายเป็นล็อกเลยครับล็อก2เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็คือส่วนด้วย a ตบมาตรงนี้นะครับ a ตบมาก็กลายเป็น a ส่วนด้วย คูณกับล็อกเลยฮะล็อก2ล็อก2ตัดออกไป นะครับดูต่อ นะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นอะไร <coughs> นะครับ ตรงนี้เราจะได้ว่าเอา a เข้าไปคูณฝั่งนี้นะครับ เป็น a กำลัง2เท่ากับ8ส่วน a ก็กลายเป็น <coughs> นะครับ a กำลัง3เท่ากับ8นะครับ หรือว่า a เท่ากับ2จบเลยตรงนี้ นะครับ <coughs> อันนี้ก็คือ ข้อสอบข้อหนึ่งนะครับ พอ a เป็น2ปุ๊บก็จบแล้ว เพราะก็ต้องการถาม x กับ y ใช่ไหมครับ a เป็น2เราเอา2ไปแทนตรงนี้นะฮะ เอา2ไปแทนก้อนนี้ปุ๊บจบเลยสิ เพราะว่าถ้าเกิด2 a เป็น2 x ก็กลายเป็น4เพราะ a คือ x คือ2กำลัง2 2กำลัง a y ก็คือเอา2ไปแทนก้อนนี้นะครับ8หาร2นะครับ8หาร2เป็น4 2กำลัง4เป็น16ครับผมจบเลยจึงได้ x บวก y เท่ากับ20นะฮะนี่ก็เป็นข้อสอบ นะครับปี 2556นะฮะในเรื่องของล็อกการิทึมที่งดงามอีกข้อหนึ่ง นะครับจริงเป็นเรื่องของ expo เลยนะฮะก็คือข้อเดียวคุ้มเลยนะมีทั้ง expo มีทั้ง log ด้วยนะฮะถือเป็นโจทย์ที่ดีทีเดียวอีกข้อหนึ่งนะฮะน่าสนใจครับข้อนี้ลองไป นะครับทบทวนฝึกฝน โจทย์เยอะๆที่เราทำได้นะครับว่านี่เป็นอีกข้อสอบข้อหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของ ข้อสอบ PAT 1นะครับนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอการเฉลยข้อสอบนะครับโดยพี่บุ๋มนะครับ HighSpeed MathsCenter ให้น้องได้เห็นแนวทางข้อสอบในการสู้ศึกในปีต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็น PAT 1หรือข้อสอบเรื่อง log ในข้อสอบม.5 ก็ตามนะฮะหรือว่าจะไปสอบแข่งขันกสพท.ข้อสอบแพทย์ข้อสอบชิงทุนหรือข้อสอบโควต้าเราต้องมักจะต้องดูข้อสอบเก่าเป็นหลักอันนี้จะถือว่าเป็นหลักสำคัญของการเรียนเลยนะครับโอเคนะครับคิดว่าคงเข้าใจแล้วก็เอาไปทำข้อสอบได้นะครับโอเคนะสวัสดีครับ
HighSpeed MathsCenter เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ